สวัสดีค่ะ วันนี้คุณจะพามาดูความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะคะ ของสวนไม้อวบน้ำที่บ้าน เราไม่ได้เจอกันนานพอสมควรเลย อ่ะ ทอมมี่มา say hello ลูก มา สวัสดีค่ะ ถ้าเปลี่ยนแปลงหลักๆก็ตรงนี้เลยค่ะทุกคน คุณเอาไม้อวบออกจากแปลงช่วงนี้นะคะ น่าจะประมาณ 3 เมตร คืออยากจะเอาพื้นที่ไปปลูกไม้พื้นเมืองของออสเตรเลียนะคะ จะเป็นพวกดอกไม้ที่เราสามารถเอามาจัดแจกันได้ ส่วนต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ขุดเอาไปปลูกที่อื่นนะคะ ตรงนู้นค่ะ ตรงมุมนู้น แล้วก็เอามาใส่ในกระถางนะคะ เนี่ย พอมาปลูกรวมกันแบบนี้แล้วสีสวยมากเลย ได้มาหลายกระถางเลยนะคะ ว่าต้นเนี้ยเขาเป็นแกรปโตเวเรียชนิดหนึ่ง ซึ่งขยายพันธุ์เร็วมากค่ะ มีอยู่หลายกอเลย กอใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ ส่วนยอดก็เอามาปักชำไว้ตรงนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ ถ้าใครจำได้จะเป็นต้นที่หัวใหญ่มากๆ แต่ว่าก้านเขาเน่านะคะ เป็นรูกลวงรูโบตรงกลางเลยอะค่ะ แบบนี้นะ อันนี้ก็เลยตัดออก ตัดยอดออก เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นยอดของกิ่งนี้ เนี่ย อันนี้จริงๆแล้วคุณต้องตัดข้างในออกนะคะ อันนี้เพิ่งรื้อเมื่อวานเอง ดูสิข้างในเขาเป็นเชื้อรานะคะ ก็เนี่ยเวลาตัดก็จะต้องตัดประมาณนี้ออก อันนี้คุณเอาวางไว้ให้รับแดด กิ่งจะได้แห้งๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นปลายฤดูหนาวของที่นี่แล้วค่ะ วันนี้มีแดดดีนะคะ มีดอกเยอะมาก คุณทยอยเด็ด เพราะว่าช่วงเนี้ยแมลงเยอะค่ะ ดอกที่เหลือไว้เนี่ยคือพวกที่ยังไม่โดนแมลงมาตอมนะคะ อันนี้เป็นดอกของลูกอมนะคะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าลูกอมชนิดไหน แต่ว่าดอกเขาจะคล้ายๆกัน ดอกลูกอมข้างในจะเป็นสีชมพูแดงนะคะ กอนี้คุณจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่จะขี้เหร่มาก คือใบร่วงนะคะ เนี่ย แต่ว่าช่วงนี้ก็มีลูกๆงอกออกมาใหม่ น่ารักเชียว นี่นะคะ มุมตรงนี้ คุณเอาต้นไม้ใหญ่ออกไปนะคะ พวกที่เป็น เนี่ยค่ะ ที่เขาเรียกว่าเป็นกุหลาบหลอดใช่ไหมคะ มันจะมีต้นใหญ่สองต้นอยู่ตรงนี้คุณก็รื้อออกไป แล้วก็เอาไม้ที่จากมุมตรงนู้น มาปลูกไว้ตรงนี้แทนนะคะ เงาบัง เอาแดดหมุนแดดหน่อย นี่ก็จะเป็นไม้แขวนไม่ใช่สิ มันจะเป็นที่ตากผ้าแบบหมุนนะคะ มันก็จะหมุนให้แดดมาโดนได้ นี่ จะหมุนมาให้ดูเพราะว่าสีสวยมากค่ะ นี่ก็เป็นลูกอมนะคะกำลังมีดอก นี่เป็นไม้ด่างนะคะ นี่ดูตรงนี้สิ ด่างทั้งต้นเลยนะคะ ไม่ค่อยมีสี ไม่มีด่างเขียวเลยอะเป็นชมพูขาวหมดเลย ช่วงนี้ก็ได้แดดเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วอากาศตอนเช้ายังหนาวอยู่ แต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มฝนตกนะคะ นี่เจลลี่บีนชมพู เจลลี่บีนเขาชอบอากาศเย็นๆค่ะ เขาก็จะอวบๆโตเร็วในช่วงฤดูหนาวนะคะ มันก็จะมีต้นไม้ที่โดนแช่แข็งนะคะ เพราะว่าบางวันมันจะมีอุณหภูมิติดลบ เนี่ยต้นที่อยู่ตรงนี้ค่ะเน่าไป มันก็ดึงออกไปแล้วนะคะ Sedum Jasper กำลังบานดอกค่ะ เนี่ยเห็นไหมมดมาตอม ถ้ามีมดแบบเนี้ยก็คือแปลว่าเขาจะมี แมลงสีดำตัวเล็กๆนะคะ มดคือ มากินอาหาร จากแมลง ตรงนี้สีสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ย ล้นออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ช่วงก่อนเขาจะเป็นแบบก้อนกลมใหญ่ๆตรงนี้ นี่ก็สีสวย ตรงนี้คุณก็มีรื้อต้น Sedum Autumn Joy ออกบ้างนะคะ นี่ก็จะเหลือ ไม่กี่กอ เพราะคุณจะใช้พื้นที่ตรงนี้ปลูกผลไม้ค่ะ ก็กะว่าจะให้อยู่ ขอบถึงแค่ตรงนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็ปลูกผลไม้ อันนี้เป็นมัลเบอรี่ ลูกหม่อนไหม แต่ว่านี่จะเป็นสีดำนะคะ คุณชอบกินมาก ตรงนี้ก็เป็น ต้นราสเบอรี่ค่ะ ยังเป็นแค่ ตออย่างนี้เลยนะคะ เขาขายเป็นแบบนี้ แล้วก็พอ ถ้าเขาโตขึ้นนะคะ ตรงนี้เห็นไหม ตรง ตุ่มตรงนี้ก็จะกลายเป็น ใบนะคะ มันก็จะมีต้นบลูเบอรี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีราสเบอรี่อีกกิ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้แดดค่ะ แต่ก็จะปลูกพวกผักพืชผักสมุนไพรได้ ก็เพิ่งรื้อหญ้าออกนะคะ รออากาศอุ่นกว่านี้ก็จะลงผักมากขึ้น อันนี้เป็นผักที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ก็เป็นผักสวนครัวนะคะ แล้วมุมนี้ช่วงปีที่แล้วเนี่ยคุณเอาผักพวก มะเขือเทศมาลงนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็รื้อไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็เอา ไม้อวบมาลงใหม่ อันนี้ก็มาลงได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วค่ะ เอามาลงตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ 2-3 เดือน แต่เนื่องจากว่าฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่นะคะ เนี่ยสีเขาก็จะยัง ไม่สวย แต่ต้นไม้พวกนี้คือ เอาไม้ที่อยู่ในกระถางมาลงค่ะ อย่างพวกลูกอมพวกนี้นะคะ ตอนที่อยู่ในกระถางเนี่ยเขาจะเริ่ม เพราะว่าไม้แก่แล้วอะค่ะเขาจะเริ่มหดลงเรื่อยๆ ผมก็เลยเอามาลงดิน ก็จะดูดีมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วคุณใช้พื้นที่ ที่เคยวางต้นไม้หรือว่าวางกระถางพวกนี้เนี่ยเพื่อวางกระถางจากหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวคุณจะพาไปดูหน้าบ้านว่าตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง เนี่ยอันนี้ก็ว่าเวลาประมาณ เกือบบ่ายโมงนะคะ ก็แดดก็จะหมดแล้ว เขาก็จะได้แดดประมาณครึ่งวันเช้านะ แต่พอฤดูร้อนก็จะได้แดดเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างตรงปลายเนี้ยจะได้แดดนานกว่าเพื่อนนะคะ สีก็เลยจะสวยกว่าฝั่งทางโน้น ไม้กระถางที่อยู่หน้าบ้านนะคะ นอกจากจะเอาไปไว้ในแปลงหลังบ้านแล้วปลูกลงดินแล้วนะคะ ก็เอามาไว้ใน ชั้น เอาไว้ตามชั้นพวกนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้ก็มาจากหน้าบ้านนะคะ กระถางใหญ่มาก นี่ก็จากหน้าบ้านเหมือนกัน ก็ย้ายสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ บางส่วนก็เอาไปปลูก ในหน้าบ้านอีกโซนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยก็จะมีที่ที่ยังไม่มีที่วางนะคะ ไม้โซนในกระถางตรงนี้เนี่ย อันไหนที่ดูโทรมๆนะคะ คุณก็ไปลงดิน ที่ให้ดูเมื่อกี้ ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ ถ้าจำกันได้นะคะ คุณจะมีโต๊ะ 2 โต๊ะใหญ่ๆวางตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไม้อวบวางเต็มเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ได้กลายมาเป็นแปลงผักแล้วค่ะ จริงๆแล้วอ่ะโครงการ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือจะทำแปลงนะคะ เพื่อเอากุหลาบหินลง แต่ว่า ช่วงนี้คือ ทุกของทุกอย่างแพงมาก ค่าครองชีพสูงนะคะ ก็เลยคิดว่าแทนที่เราจะปลูกไม้อวบแล้วก็ปลูกผักกินได้ดีกว่า เพราะว่าเราก็มีไม้อวบอยู่เยอะพอสมควรแล้ว นี่นะคะ เพิ่ง ทำเสร็จเลยค่ะ แล้วคุณก็เพิ่ง ลงผัก วัน 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ ผักพวกนี้ก็จะเป็น กล้าที่เขางอกขึ้นเองในแปลงผักหลังบ้านนะคะ แล้วก็เอามาแยก เพราะว่าเขาจะแบบงอกออกมาติดๆกันเลย แล้วก็มาแยกแล้วก็มาลงแปลง ช่วงนี้ก็อาจจะเหี่ยวหน่อยเพราะว่าวันนี้มีแดด แรงนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีต้นผลไม้ นี่อันนี้เป็นต้น นี่เป็นต้นแอปเปิล แล้วก็นี่เป็นต้นพลัมนะคะ ก็จะมีอยู่ต้นผลไม้แค่2ต้น แล้วก็ ไม้อวบตรงหน้าบ้านนี้เอาไปไว้ที่ไหน ก็อย่างที่บอกก็คือเอาไปไว้ที่ชั้นที่คุณให้ดูเมื่อกี้นะคะ แล้วบางส่วนก็ไปปลูกลงแปลง ซ่อมนั่นซ่อมนี่ในหลังบ้าน แล้วส่วนที่เหลือก็อยู่ในมุมนี้เลยค่ะ มุมนี้ก็ อันเนี้ยเปลี่ยนต้นไม้ใหม่หมดเลยนะคะ ถ้าจำกันได้เนี่ยมันจะมีคลิปหนึ่งที่คุณให้ดูว่าต้นไม้ที่เคยอยู่ในมุมนี้เนี่ย โดนหอยทากแล้วก็ตัวสลักนะคะ ก็เป็นตัวคล้ายๆกับหอยทากนี่แหละ แทะกัดกิน แบบเป็นรอยเยอะมากอะค่ะ คุณก็เลยรื้อแล้วก็เอาต้นไม้ที่อยู่ บนโต๊ะนะคะ ที่หน้าบ้านเอามาลงที่นี่ ก็จะตอนนี้ก็ดูมีสีสัน สวยงามนะคะ เนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปจนถึงนู่นเลยค่ะ ก็เป็นต้นไม้ที่เคยอยู่ในกระถาง มาก่อนเนาะ กระถางเล็กๆ แล้วเราก็เอามา จับผสมนั่นผสมนี่ อันนี้ก็จากโต๊ะ เหมือนกัน นี่นะคะ ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะ บางกระถางก็ปลูกมาประมาณเดือนถึง2เดือนแล้ว เนี่ยต้นไม้เริ่มสดชื่นขึ้น สีสวยขึ้น ส่วนกระถางเนี้ยเป็นกระถางที่ ปลูกล่าสุดนะคะ กระถางใหญ่มากนะคะทุกคนเนี่ย ขนาดใหญ่มาก แล้วเราก็เนี่ยค่ะ <laughs> อยู่ริมถนนเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครมา ดึงต้นไม้เราไปนะคะ อันนี้ก็มีอยู่ตรงนี้อีกกระถางใหญ่ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกไม้อวบน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ